เมื่อเช้าวานนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจัดงานแถลงข่าว 24 กันยายน วันมหิดล วิถีใหม่ของคนไทยหลังพ้นภัยโควิด-19 ที่หอประชุมโรงพยาบาลศิริราชนะคะ โดยมีตัวแทนจากองค์กรต่างๆ รวมถึงนักแสดงใจบุญอย่างกระทิง ขุณรงค์ เบส ชนิดา ภา บอส ชนกันต์ แซนดี้ ชลิดา บอส พุทธิพงษ์ หลิน วลัญจ์รัช และธัช กิตติธัชมาร่วมงานค่ะ แล้วงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากดร.ฐานิยา พงษ์ศิริ ที่ปรึกษาสถานี TNN2 บริษัท True Visions Group จำกัด มาร่วมงานพร้อมกล่าวถึงความร่วมมือของ True Visions ในกิจกรรมวันมหิดลที่จะถึงนี้ค่ะ
ในการที่จะนำเสนอการจัดรายการพิเศษเนื่องในวันมหิดลซึ่งจะมีวันเสาร์ที่ 17 นี้ เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาก็นำมาออกอากาศนะคะทาง TNN 2 True Vision 784 นอกจากนี้เรายังมีแพลตฟอร์มที่เป็นทางด้านของสื่อโซเชียลนะคะที่เรียกว่าแอปของ True ID ถ้าคนรู้จักกันในคนรุ่นใหม่ก็จะรู้ว่าสามารถยกจากมือถือแล้วก็ติดตามรายการถ่ายทอดสดได้เลยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็ยังมีการนำไปออกทาง Facebook Live ทางเพจของ TNN 2 ด้วย
ด้านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะประธานการแถลงข่าวได้กล่าวถึงกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆเรามีกิจกรรมทางด้านวิชาการ เรามีกิจกรรมในเรื่องของการรณรงค์รับบริจาค แล้วกิจกรรมในเรื่องตอบคำถามสุขภาพ แต่นี้ปีนี้มันมีที่อันหนึ่งก็คือว่าปาฐกถาปีนี้เราลงไปในเรื่องน่านแซนด์บ็อกซ์เพราะจริงๆอยากจะต้องการให้สังคมได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบางพื้นที่ในประเทศไทยซึ่งณวันนี้ เต็มไปด้วยภูเขาที่โล้น เพราะเนื่องจากมีการทำการเพาะปลูกบางอย่างที่ทำให้เกิดดินปนเปื้อนการเสียหายต่างๆเหล่านี้เราจะแก้ไขยังไงส่วนในเรื่องของสาระในปีนี้ก็ยังลงไปเรื่องโควิด -19 แต่เป็นการพูดถึงโควิด -19 ในคนที่ติดโดยเฉพาะยิ่งในเด็กเล็กผมคิดว่าคำถามนี้เกิดขึ้นเยอะมากส่วนกิจกรรมเรื่องของการรับบริจาคนั้นปีนี้ก็ยังประกอบด้วยส่วนที่ไปรับบริจาคโดยตรงที่นักศึกษาวิทยาเขตบางกอกน้อยของนายมหิดลจะรับบริจาคแล้วก็ยังมีการรับบริจาคออนไลน์ซึ่งปีนี้ทั้งทางโทรศัพท์ทั้งทางไอทีก็สามารถที่จะบริจาคเหล่านี้ได้โดยตรง
3นะคะละครเรื่องพูดแม่น้ำ
หลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวทางกระทิง ขุณรงค์นำทีมนักแสดงออกรับบริจาครอบโรงพยาบาลศิริราชร่วมกับน้องๆนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ปีหนึ่งก็มาช่วยเขาครั้งหนึ่งก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆของโครงการที่คนอื่นเขาก็เหนื่อยกว่าเราเยอะมากครับเราก็อยากเป็นส่วนน้อยๆที่อย่างน้อยผมก็ได้ทำช่วยเขาได้ทำอะไรดีๆให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับก็ดีครับผมทิ้งก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมบริจาคกันนะครับผมบริจาคแล้วก็ได้ของที่ระลึกเป็นธงมหิดลด้วยนะครับผมบริจาคมากบริจาคน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับกำลังที่เรามีนะครับผมช่วยเหลือได้มากช่วยเหลือได้น้อยก็ถือว่าได้ช่วยเหลือกันนะครับผมฝากด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคนี้นะคะ คุณสามารถร่วมบริจาคได้ที่ศิริราชมูลนิธิ โรงพยาบาลศิริราช หรือติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์หรือ Facebook ของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ